โอ้ยทุกคน ผมมาผิดที่ สวัสดีครับทุกคนผมออซซี่พาคุยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับผมวันนี้ผมมีนัดกับคุณหมอไว้นะฮะก็ซึ่งจะไปฉีดวัคซีนนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะก็ผมก็ได้คิวฉีดเนาะก็เป็นของ เอ็กตร้าเซเนกานะครับผมก็ยังไงนะครับผมจะเก็บบรรยากาศรวบรวมการฉีดแล้วก็การลงทะเบียนอะไรนะฮะมาให้เพื่อนๆได้ ติดตามกันนะครับผมเผื่อบางคนเพื่อนที่ยังไม่ยังไม่ได้ไปฉีดก็แล้วก็จะต้องแบบเตรียมตัวอะไรยังไงนะครับผมขั้นตอนก่อนที่จะไปฉีดนะครับผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะครับบอกก่อนเลยก็คือตามที่หมอพยาบาลเขาบอกนั่นแหละว่าก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆก่อนประมาณสักวันสองวันก่อนที่จะไปฉีดนะครับผม ก็ นัดไว้เก้าโมงถึงเที่ยงนะฮะตอนนี้ก็เก้าโมงละผมกำลังจะออกจากบ้านนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงนะครับเอาไว้ไปเจอกันที่ แฟชั่นไอแลนด์ที่บางกะปิเลยนะครับผมเพราะว่า เพื่อนๆเขาคงจะไปถึงกันแล้วฮะ ครับ อีกสักครู่นะครับ
A few moments later.
ไปเราไปกันเลยครับ เดี๋ยวระหว่างทางนะครับผมจะให้ชมวิว ในหมู่บ้านกันแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราไป ถึงที่นู่นสักผมตาม ผมเช็คดูในแมปก็ประมาณสี่สิบนาทีนะครับก็อาจจะไปถึงนู่นประมาณเก้าโมงสี่สิบ ประมาณนี้เนาะ โอ้ยวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับวิวสวยมากรถก็ไม่ค่อยติดนะครับ อันนี้ผมอยู่เส้นรู้สึกว่าจะเป็นเส้นถนนนครอินทร์นะครับมุ่งหน้าไปปากเกร็ดนะครับผมที่แครายเนาะ ก็ บางคนเพื่อนก็ถามว่า ถามว่ากลัวไหมหรอที่แบบจะฉีดผมก็ตอนแรกก็คิดแบบกลัวนิดๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าฉีดไปแล้วจะเป็นไรใช่ไหมแต่เพื่อนๆที่เขาไปฉีดมาก่อนหน้านี้ ก็ก็ไม่เห็นเป็นไรกันนะครับบางคนก็แค่หิวข้าวบางคนก็แค่ปวดท้องอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่ง มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าสุขภาพของคนแต่ละคนละกันเนาะ ก็ ผมเหรอผมก็เชื่อว่าของผมก็สุขภาพก็โอเคนะฮะ ก็จะลองไป เสี่ยงโชคดูแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวรถจะเริ่มติดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้ ถ่ายบรรยากาศข้างทางให้ ชมกันแล้วกัน เนาะ โอเคใกล้จะถึงแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าตึกไหนนะเนี่ย ตึกสองฝั่งนี่ โอ้ยทุกคน ผมมาผิดที่ โอ้โห โคตรอารมณ์เสียเลย งงเลยอ่ะ มาแฮปปี้แลนด์เฉยเลย มันต้องไปที่แฟชั่นไอแลนด์ โอ้โห นึกอะไรวะเนี่ย กูเนี่ย แม่งเอ้ย มันจะทันไหมเนี่ย ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งละ เขานัดเที่ยง แต่ผมเช็คดูแล้วจากนี้ไปนู่นก็ประมาณแค่ เอ่อ อีกประมาณสิบ สิบกว่านาทีนะฮะ โอ้โห แม่งอารมณ์เสียมากเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แฟชั่นไอแลนด์มาแฮปปี้แลนด์เฉยเลย นี่นะครับ ประตูทางเข้าประตูสาม เดี๋ยวเราลองไป ถามทางเจ้าหน้าที่เขาดูแล้วกันนะครับ ว่าทางเข้าไปฉีดวัคซีนชั้นไหนครับผม ล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อน ลงทะเบียนก่อนนะครับทุกคน ลงทะเบียนทางเข้าห้างแล้วกันเนาะ พี่ฉีดวัคซีนตรงไหนอะพี่
ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็เดิน
ขึ้นบันไดเลื่อนเข้าไป
แล้วก็เดินตรงสุด
ขึ้นบันไดเลื่อนลงตรงสุดใช่ไหมโอเค ขอบคุณมากครับผม ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เลย คนยังน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้คนมาเดินห้าง เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงเนาะ เดี๋ยวสักพักคนน่าจะเยอะกว่านี้นะฮะ ก็สวยดีนะ ผมยังไม่เคยมาเดินดีแล้วเนี่ย ที่แฟชั่นไอแลนด์นี้นะครับ เดินตรงมาสุดทาง ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ โอ้ยบรรยากาศดีว่ะ เออว่ะ ห้างเพิ่งเปิดใหม่ปะเนี่ย สวยมากเลย โอ้ยเจอแล้วครับทุกคน คนเยอะมากเลย นี่นี่นี่อยู่ข้างหน้านี้นะครับผม นี่นี่ นี่นะทุกคน รู้สึกว่าคนจะเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นั่นนะครับ คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าก็คือ ที่จะไป เข้าไปฉีดวัคซีนกันข้างในนู่นนะฮะ นนลอย รอประมาณชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้ ก็ประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับ วันนี้นะ ตอนนี้ก็มานั่งรอนะครับ กรอกเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่งรอเพื่อที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนข้างในนะครับผม ตื่นเต้นมากเลยครับ ตอนนี้ใกล้ถึงคิวแล้ว โชคดีนะฮะทุกคน เดี๋ยวตามเข้าไปนะครับ ไปแล้วครับ เราก็ไปแล้วนะครับผม โอเค เข้าห้องเชือดกันนะฮะ เข้าไปข้างในเราก็ต้องต้องไปวัดความดัน ไปวัดความดันอีกทีหนึ่งนะฮะ ไปวัดความดันเสร็จ แล้วก็ต้องหมอเขาต้องสัมภาษณ์ก่อนว่าทำเป็นอะไรยังไง คัดกรองอีกทีหนึ่งหลายขั้นตอนมาก
A few moments later.
นี่ครับ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเรามารออยู่ข้างนอกนะครับผม ก็อาการรู้ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าปวดหลัง ปวดแขนนิดๆเองนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองถามเพื่อนๆดูนะฮะ เป็นไงบ้างครับ ปวดตรงไหนบ้างครับ
ไม่ปวดเลยค่ะ
สบายเลยใช่ไหม แข็งแรงเลยใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือเพื่อนๆทีมงานที่มาฉีดกันวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูอีกประมาณสักสิบห้านาทีนะฮะ รออีกสิบห้านาที คืนนี้ก็ฝากตามผมด้วยนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ไม่รู้อาการจะเป็นไง สวัสดีครับทุกคน ผมก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ได้ฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้อาการก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผม แต่จะรู้สึกแค่รู้สึกว่า อ่า มึนหัวนิดนึง แล้วก็จะ อ่า คอแห้งนะครับ หลังจากที่เราฉีดไปเรียบร้อยประมาณสักสิบถึงถึงสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ ก็จะรู้สึกแค่ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็โอเคปกตินะครับผม ก็เสียดายจังเลยนะครับ ผม อ่า ไม่ได้เอากล้อง ไม่ได้ถ่ายข้างในบรรยากาศหรือว่าในการ อ่า ฉีดอะไรมาให้ทางเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่า อ่า มันไม่เจ้าหน้าที่เขาไม่ ไม่สามารถให้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโออะไรได้เนาะ ก็เสียดายนะครับ ไม่เป็นไรครับทุกคน ก็ยังไงก็ผมก็ยังเก็บภาพบรรยากาศที่ อ่า การที่จะเข้าไปต่อแถว อ่า ต่อแถวแล้วก็ระหว่างการเข้าไปก่อนจะถึงข้างในอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ต้องกลัวครับทุกคน ผมว่านะ มันก็ถ้าพูดถึงโดยรวมของสถานที่นะครับ ผมว่าก็โอเคนะครับ ที่แฟชั่นไอแลนด์ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ฮอลล์แบบกว้างขวางมากใหญ่มาก แล้วก็มันคนเขาก็จะแบ่งเป็นระเบียบอะไรเรียบร้อยดีนะฮะ จัดคิวอะไรดีโอเคเลยครับผม ไม่แออัดเกินไปนะครับผมก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ ก็ไม่ร้อนไม่อะไรเกินพออยู่ในฮอลล์เนาะ ค่อนข้างที่จะเย็น ก็เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าว่าผม อี พี หน้า ไว้ อี พี หน้าว่าผมจะไปที่ไหนต่อนะครับ แต่สำหรับวันนี้ อี พี นี้ผมก็จะขอ
อ่า พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้หิวข้าวแล้ว ก็เอาไว้ อี พี หน้าว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง แต่ผมต้องบอกเลยว่า ผมมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนนะครับ ทุกคนอย่าลืมติดตาม อี พี หน้ากันแล้วกันนะครับผม เอาวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ